สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เราอยู่กับพี่ทนายคนเก่งของเราเหมือนเดิมนะครับพี่ณพจน์ศกร ทรัพยสิทธิ์ครับ
ครับผมสวัสดีครับน้องวิทย์ครับ
วันนี้เราจะมาถามพี่ณพจน์ในเรื่องของฉ้อโกงครับพี่ณพจน์ครับ
ครับ
เป็นยังไงครับฉ้อโกง
คือการฉ้อโกงนี่ ก็ถือเป็นกรณีที่ เป็นความผิด ในทางอาญานะครับอีกกรณีหนึ่ง คือการฉ้อโกงก็หมายความว่า เป็นการกระทำโดยบุคคลนะครับที่กระทำโดยการทุจริต หลอกลวงผู้อื่น นะครับ หรือแสดงข้อความอันเป็นเท็จ ทำให้ผู้อื่นนั้นเข้าใจผิด ซึ่งการหลอกลวงหรือแสดงข้อความอันเป็นเท็จนั้น ผู้ที่หลอกลวง ได้มาซึ่งทรัพย์สิน คือถ้าเป็นกรณีนี้ก็หมายความว่า เป็นการกระทำที่ครบองค์ประกอบความผิด ในทางกฎหมาย ซึ่งถ้าหากว่า มีการ ดำเนินการนะครับแจ้งความร้องทุกข์มีการดำเนินคดี ผู้ที่กระทำความผิดนั้น อาจจะถูก ลงโทษจำคุก หรือโทษปรับหรือทั้งจำทั้งปรับได้นะครับก็ถือว่าการ ฉ้อโกงนั้นก็เป็นการแสดงเจตนา สำคัญคือต้องมีเจตนาทุจริตก่อน คือพูดง่ายๆว่า มีใจคิดคด
อืม
ต้องการที่จะ หลอกลวงเขาเพื่อให้ตัวเองได้รับประโยชน์ได้รับมาซึ่งทรัพย์สิน
อืม
อันนี้คือเป็นหลัก ที่เป็นความผิด
อืม
ในทางกฎหมายนะครับแต่ถ้าหากว่า เรา กระทำไป โดยที่เราไม่ได้มีเจตนาทุจริต คือ อาจจะ ทำไปโดยที่ มีความเข้าใจผิด
ครับ
เข้าใจผิดว่าเอ๊ะไอ้ที่เราไปนำเสนอนั้นนี่ มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องในความรู้สึกของตัวเอง
ครับ
มันถูกต้องแต่ว่า เราก็ทำไปแล้วนี่มันไม่ถูกนะครับแล้วทำให้บุคคลที่ เรานำเสนอไปนั้น ได้รับความเสียหาย ทำให้เขา ดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดนะครับ ซึ่งทำให้เขาเสียสิทธิ์
อืม
กรณีนี้นะครับก็ เป็นกรณีที่อาจจะ ไม่ใช่เรื่องของการฉ้อโกง
อืม
นะครับแต่ว่าการฉ้อโกงนั้น จะต้องเป็นกรณีที่ ผู้ที่กระทำ มีเจตนาก่อน
เจตนา อืมสำคัญที่เจตนา
ก็คือมีมีความประสงค์
ครับ
ต้องการที่จะหลอก
อืม
คนอื่นทำให้คนอื่นหลงผิดหรือทำให้เขาเชื่อว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่
อืม อืม อย่างแชร์ลูกโซ่นี่เข้าข่ายไหมครับ
แล้ว แชร์ลูกโซ่ก็เป็นการฉ้อโกงเหมือนกัน
เข้าข่ายฉ้อโกงไหม อืม
ก็คนที่กระทำ
อืม
แน่นอนที่สุด มีเจตนาอยู่แล้วนะครับ
ชักชวนอืมชักชวนคนมาร่วมลงทุน
เพราะว่าสิ่งที่ชักชวนนั้นมันไม่มีมูลความจริง
อืม
หรือกรณีอย่างที่เราเห็นนะครับเป็นข่าวต่างๆมีการนำเสนอ
อืม
ว่า ให้มาเป็นสมาชิก
ใช่
และเมื่อเป็นแล้วนี่นะครับ
จะมีเงินปันผล
ได้รับประโยชน์มากมายต่างๆตั้งแต่การแนะนำคน
อืม ใช่ อืม
นะครับการขายสินค้าแต่ว่า สิ่งที่กระทำไปนั้นนี่ มันไม่ได้เป็นจริงดังที่โฆษณาชวนเชื่อ
อืม
หนึ่งอาจจะไม่ได้จริง หรือ สินค้านะครับ ที่เอามานำเสนอนั้นเป็นสินค้าที่
ด้อยคุณภาพ
ไม่มีประสิทธิภาพไม่มีคุณภาพ
อื
อันนี้ก็เป็น
ม
ในเรื่องของเจตนาทุจริตเหมือนกันนะครับ
อ๋อ ครับ
ก็เป็นความผิดฐานฉ้อโกงแต่ว่าในเรื่องของแชร์ต่างๆนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ
อืม
เขาเรียกว่า เป็นการฉ้อโกงประชาชน
อ๋อ
ซึ่งเป็นความผิดหนักกว่าฐานความผิดฉ้อโกงธรรมดาอีกด้วย
อืม
นะครับ
คืออย่างนี้ครับพี่ณพจน์ตอนเนี้ยมันจะมีอ่าธุรกิจเครือข่ายนี่แหละที่ที่แปลงไปเป็นแพลตฟอร์มต่างๆอ่า
ครับ ครับ ครับ
ไม่มีสินค้าแต่มีเขาเรียกอะไรกิจกรรมให้ทำอ่าเข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วมีเงินปันผลแต่ว่าการที่คุณจะ
ครับ อืม
เข้ามาเป็นสมาชิกได้เนี่ยคุณต้องสมัครแต่เสียค่าสมัครหรือว่าเสียค่ามัดจำ
ครับ ครับ
มัดจำงานอะไรอย่างเงี้ยอ่าที่ที่ผม
อืม
ที่ผมรู้จักที่ผมเห็นมานะแล้วทีนี้กดกดกดไปได้เงินปันผลอ่าสมมติลงทุนไปอ่าเก้าพันได้
ครับ
อาทิตย์ละห้าร้อยห้าร้อยอ่ากลับคืนมา
อืม
อ่า อ่าสามเดือนได้ทุนคืนและกำไรทีเนี้ย
ครับ
ตอนเนี้ยแพลตฟอร์มตัวนั้นนะมันหายไปแล้ว
ครับ
อืมบางคนก็เพิ่งเข้ามาก็ยังไม่ได้ ถึงสี่สาห้าพันเลยไอ้ตัวเนี้ย
อืม
ถ้าเราจะเอาผิดเนี่ยมันจะเข้าข่ายความผิดฐานไหนครับพี่ณพจน์ครับ
คือต้องถามว่า ก่อนที่เราจะตัดสินใจไปร่วม กิจกรรมกับเขาน่ะ เราได้รับทราบจากไหน จากการบอกเล่าด้วยวาจา หรือจากสื่อโซเชียล
ทั้งสองเลยครับ
คือถ้าเราได้รับ ทราบนะครับ จากสื่อโซเชียลนี่
อืม
แน่นอนที่สุด กรณีนี้ เป็นเรื่องของการ ฉ้อโกงประชาชนอย่างแน่นอน
อืม
เพราะการฉ้อโกงประชาชนก็หมายความว่ามีผู้เสียหาย เกินกว่าห้าคนขึ้นไป
อืม
นะครับ อันนี้ก็เป็นฐานความผิดซึ่งมีโทษหนักกว่าการฉ้อโกงปกติ
อืม
ดังนั้นกรณีในเรื่องของ อาการ แนะนำหรือว่าการโฆษณาในสื่อโซเชียลต่างๆ อาของการเข้ามาเป็นสมาชิกแล้วต้องเสียเงินและลงทุน จำนวนน้อยแต่ว่าได้กำไรเยอะ กรณีดังกล่าวลักษณะนี้ส่วนใหญ่เป็นการหลอกลวงทั้งหมดนะครับเป็นการฉ้อโกงทั้งหมด
อืม
คือไม่มี
อืม
การทำธุรกิจหรือลงทุน ในโลกนี้ที่ลงทุนน้อยได้กำไรมาก
อืม
หรือเป็นเพียงสมาชิกนะครับ และไปแนะนำคนอื่นมาเป็นสมาชิก ก็ได้รับประโยชน์ ลักษณะนี้เป็นเรื่องของการหลอกลวงทั้งหมดนะครับส่วนใหญ่นะครับ
อืม ให้เชื่อเลยว่าไม่
ใช่
ไม่ใช่เรื่องจริง
มันอาจจะได้รับประโยชน์ช่วงแรกๆ
ครับ
แต่ว่าภายหลังจากนั้นนะครับเมื่อกรณีเขาเรียกว่ามันเต็มเนาะ
ครับ
มันเต็มแล้วนี่ไปแนะนำมาเต็มจนไม่สามารถที่จะหาสมาชิกรายใหม่มาได้
อืม
ก็ทำให้ประโยชน์ที่จะได้รับนั้นมันไม่ได้รับ
ครับ
ก็ทำให้เกิดกรณีเขาเรียกว่าเรื่องแดงขึ้นมา
อืม
ก็มีการไปแจ้งความร้องทุกข์ไปดำเนินคดีกับ
อืม
คนที่มาแนะนำที่เป็นโต้ผู
ครับ
ที่เป็นคนที่เชิญชวน อย่างกรณีที่เป็นข่าวโด่งดังอยู่ในสังคมเราปัจจุบันนะครับ
อืม แล้วถ้าเป็น
ครับ
ฉ้อโกงประชาชนเนี่ยสามารถไปแจ้งความหรือว่าจ้างทนายดำเนินการได้เลยไหมครับ
คือการฉ้อโกงนี่จะเป็นการฉ้อโกงธรรมดาหรือว่าการฉ้อโกงประชาชนเนี่ยนะครับ คดีทุกคดีมันมีอายุความอยู่แล้ว
อืม
ส่วนใหญ่แล้วนี่ถ้าเป็นการฉ้อโกงธรรมดา ถ้าเราไม่รีบดำเนินการภายในเงื่อนอายุความ ก็ทำให้ขาดอายุความนะครับไม่สามารถเอาผิดกับผู้กระทำความผิดได้
อืม
ดังนั้นส่วนใหญ่แล้วนี่ เมื่อคนที่รู้คือตัวผู้เสียหายเนี่ยแหละ รู้เหตุว่าเราถูกหลอกลวงนะครับ เราถูกฉ้อโกงปุ๊บ เราต้องรีบไปแจ้งความ
อืม
ร้องทุกข์ภายในเงื่อนเวลา เก้าสิบ วัน
ครับ
นะครับ ถ้าเลยเวลา เก้าสิบ วันเสร็จ ก็ทำให้ผู้กระทำผิดนั้นมันลอยนวลได้ เพราะไม่สามารถที่จะเอาผิดเขาได้
อืม
ซึ่งการแจ้งความร้องทุกข์ก็หมายความว่า หนึ่ง เราแจ้งความเพื่อทำให้อายุความมันสะดุดหยุดลง
ครับ
ครับ แล้วก็แจ้งกับพนักงานสอบสวนว่าประสงค์ที่จะดำเนินคดี
อืม
กับผู้ที่กระทำความผิดให้ถึงที่สุด
ครับ
แล้วพนักงานสอบสวนก็จะทำการสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน เมื่อรวบรวมพยานหลักฐานเสร็จปุ๊บ ถ้าเห็นว่าผู้ที่ถูกกล่าวหานั้นกระทำความผิด พนักงานสอบสวนก็สรุปสำนวนส่งพนักงานอัยการ อัยการก็ตรวจสำนวนเสร็จ ถ้าตรวจสำนวนแล้วนี่ดูแล้วสามารถเอาผิดกับผู้ที่ถูกกล่าวหาได้ พนักงานอัยการก็สั่งฟ้องไปยังศาล
อืม
และศาลก็จะมีการนัดสืบพยานโจทก์พยานจำเลย
อืม
แต่ว่ากระบวนการที่ผมพูดก็คือว่าอาจจะทำให้ระยะเวลานี่มันยาวไป
ครับ
มันเสียเวลาไป ก็หากว่าตัวผู้เสียหายเองต้องการให้คดีมันรวดเร็ว เมื่อไปแจ้งความร้องทุกข์เสร็จปุ๊บนะครับ เราไม่ต้องรอให้พนักงานสอบสวนสรุป
อืม
เราก็นำเอานะครับเอกสารการแจ้งความร้องทุกข์ของเรานั่นแหละเขาเรียกว่าบันทึกประจำวันนะครับ มา จ้างทนายความ
ครับ
ยื่นฟ้องต่อศาล ได้ อันนี้ก็จะทำให้คดีมันรวดเร็วขึ้น เพราะถ้าหากว่าแจ้งความสมมติว่าแจ้งความวันนี้ปั๊บ
อื ม
เราได้บันทึกประจำวันมา เราไม่รอแล้วนะครับ เรามาพบทนาย ถ้ามาพบทนายปุ๊บทนายนี่ มีพยานหลักฐานชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วนี่ ทนายสามารถยื่นฟ้องต่อศาลได้ภายในหนึ่งอาทิตย์
อืม
นะครับ มันก็ทำให้คดีเรามันรวดเร็ว เขาเรียกว่าทำให้ ความเสียหายนั้นมันหยุดชะงักลง
ครับ
นะครับ มันไม่ขยายวงไป
อืม
ผู้ที่ได้รับความเสียหายก็อาจจะ ได้รับการเยียวยาได้ทันท่วงทีได้นะครับ
ครับ ขอบคุณครับ